สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบิน คุนหมิงช้างสุยแล้วนะครับ ทริปนี้จะเป็นทริปเที่ยวจีนนะ เรามากับทัวร์นะครับ ไม่ได้มาเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโปรแกรมก็ต้องเป็นไปตามที่ทัวร์กำหนดนะครับ เราออกมาจากกรุงเทพตั้งแต่ แปดโมงนะครับ จากสุวรรณภูมิ มาถึงที่นี่ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวทางทัวร์เขาจะพาเราขึ้นรถนะครับ ขับไปยังต้าหลี่นะครับ ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ กิโล ก็ถึงต้าหลี่เย็นๆนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าที่พัก ซึ่งวันนี้ไม่มีแพลนเที่ยวที่ไหนเนาะ เราออกจากสนามบินมาทางกรุ๊ปทัวร์ก็พามาแวะกินข้าวเที่ยงก่อนเลยนะครับ ร้านนี้เป็นร้านอาหารจีนนะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นขาหมูของจริงนะครับ เป็นขาหมูเค็มนะ ถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็เอาไปกินนะ เมื่อกี้ถามไกด์มา เอามาตากแดดไว้หน้าร้านอย่างนี้เลยนะครับ
เคยทำรอบนึงแล้วนะอันเนี้ย
จะว่าเมืองจีนเจริญแล้วก็ได้นะครับ แต่ก็ยังมีบางมุมที่เป็นอย่างนี้นะ ก็ยังเป็นออกเก่าๆนะครับ อันนี้เป็นมุม อันนี้เป็นมุมอ่างล้างมือนะครับ ที่ร้านอาหารนะ อันนี้เรามาอยู่ที่จุดพักรถนะครับ เราขับมาประมาณ สองชั่วโมงนะ กฎหมายเขาบังคับให้หยุดประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับจุดพักรถตรงนี้เราก็ซื้อขนมไปกินบนรถนะ แพงกว่าของไทยนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดพักรถจุดที่สองนะครับ อีกประมาณ หกสิบเก้า กิโลนะ เดี๋ยวเราก็ถึงเมืองต้าหลี่นะครับ ดอกไม้สวยมากนะ ลูกทัวร์ก็เห็นดอกไม้ก็มาถ่ายรูปกันนะครับเขาบอกว่าเป็นซากุระนะครับ แต่ไม่รู้พันธุ์ไหน ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองต้าหลี่แล้วนะครับ ที่นี่เป็นโรงแรมนะ ทางไกด์ก็บอกเป็นโรงแรมห้าดาวครับ ตอนนี้เวลาสองทุ่มสิบนาทีนะ เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปกินข้าวกันนะ อาหารค่ำที่เมืองต้าหลี่นะครับ
ถ่ายวิดีโอดีกว่าหมุนหมุนอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวจะลง story
นี่เป็นมื้อที่สองนะ เราก็ ยังตื่นเต้นกับอาหาร จีนอยู่นะครับ ก็น่าจะกินได้ ไม่แน่ใจว่าผ่านไปสามวันแล้วจะยังโอเคอยู่ไหมเนาะ แต่ดูแล้วน่ากินทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ออกมาเดินเล่นข้างๆโรงแรมนะ ตรงนี้เป็นประตูเมืองนะ เดี๋ยวข้างในน่าจะมีสินค้า พื้นเมืองนะ เดานะ น่าจะมีขายบ้าง เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันข้างในนะครับ อันนี้น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ให้เช่านะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะ ส่วนใหญ่ก็เป็นร้านอาหารนะครับข้างใน แม่บ้านเจอเสื้อกันหนาวถูกใจนะครับ เสียตังค์นะครับให้กับเสื้อกันหนาวร้านนี้นะ มอเตอร์ไซค์เช่านะครับ เป็นนั่งได้สองคนนะ น่ารักดี อันนี้เป็นนมย่างนะครับ เขาบอกเป็น signature ของที่ต้าหลี่นะ
ลี่เจียง มีสามรสชาติ เออตาหลี่ลี่เจียงแล้วหลี่ นี่ช็อกโกแลตอยู่นี่
ชิมกันให้ครบทุกรสนะครับ มีทั้งหมดสามรส มีร้านขายเครื่องดื่มที่น่าสนใจด้วยนะครับ เรามองไปข้างหลังนะ เป็นเบียร์นะฮะ เดาว่านี่คือร้านนวดแผนโบราณนะครับ มีรูปฝ่าเท้าอยู่ด้วย อันนี้เราก็ลองซื้อเบียร์มาหนึ่งกระป๋องนะครับ จะลองกินคืนนี้ดูนะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ซื้อมากระป๋องเดียว เดี๋ยวแบ่งกันกินสามคนนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ไต่ความสูงเราไม่อยากกินเยอะนะครับ เราก็เดินเล่นอยู่สักประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้ว ตอนนี้ก็คิดว่ากลับโรงแรมดีกว่านะครับ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้านะครับ ทัวร์นัด หกเจ็ดแปดนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ มื้อเช้าวันนี้ก็เป็นบุฟเฟ่โรงแรมนะ เราก็กินง่ายๆนะครับ กินหยิบอะไร หยิบมารวมๆกันนะ กินได้หรือเปล่าไม่รู้ เราก็กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นบริเวณห้องโถงที่โรงแรมนะ ที่นี่เขามีเครื่องประดับ หินนะครับ คล้ายๆหินหยกนะ เยอะมากนะครับ ก็จะเป็นรถบัสของเรานะครับ เดี๋ยว ช่วงเช้าวันนี้เราจะเที่ยวอยู่แถวๆเมืองต้าหลี่นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวไกด์ก็จะพาไปไหนบ้างอะเนาะ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ร้านผลไม้นะครับ ไกด์บอกว่า อาจจะไม่อร่อยนะครับ
เห็นไหมอันนี้อีกแล้วเนี่ย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่เมืองโบราณต้าหลี่นะครับ ไกด์เขาก็แนะนำว่า ให้เดินไปจนสุดไปเจอกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแยกย้ายกันเดินนะ เดี๋ยวเรารีบตามกลุ่มไปก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น
อ้าว
บริเวณจุดนัดพบของเรานะครับ เป็นร้านอาหารนะ เดี๋ยวไกด์เราให้เวลาสองชั่วโมงในการเดินเล่นที่เมืองต้าลี่ลี่ซี่เจียงนะฮะ เรามาถึงเมืองโบราณต้าหลี่ประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่ม เยอะมากๆนะตอนนี้ เมื่อเช้ากาแฟในโรงแรมเรา กินมาน้อยนะครับ เพราะว่ารสชาติอาจจะไม่ถูกปาก เดี๋ยว น่าจะแวะเข้าไปในร้านนี้นะ ไปหากาแฟกินสักแก้วหนึ่งก่อนนะครับ
เขาบอกแบรนด์นี้ดีอะครับ
อันนี้จะเป็นถังขยะนะครับ อันนี้เป็นต้นไม้จริงนะครับ อยู่หน้าร้านกาแฟเนาะ ชาวจีนเองเวลาเขามาเที่ยวนะครับ เขาก็ มากับทัวร์เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนพวกเรานะ อันนี้จะเป็นประตูเมืองโบราณต้าหลี่แล้วนะครับ แถวนี้จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะ เสียงเจียวจ้าวเลยนะ แต่คนจีนเขาชอบตะโกนคุยกันนะ เราเจอร้านกาแฟแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นร้านขายชาอย่างเดียวนะ เราไม่ได้ซื้อ อันนี้เป็นร้านกาแฟแล้ว เดี๋ยว เข้าไปซื้ออเมริกาโน่ร้อนกินนะครับ ใกล้ๆกันอยู่นี่เป็นร้านขายผลไม้อีกแล้วนะ เราก็สงสัยมากเลยว่าไอ้ลูก เหลืองๆที่มีหนามนี่คืออะไร ไม่แน่ใจว่าเป็นแก้วมังกรหรือเปล่านะ ที่นี่ขายเม็ดกาแฟด้วยนะ ร้านนี้รับ อาลีเพย์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ด้วย True นะครับ
ถูกมันนี่
น่าจะเป็นกาแฟขี้ชะมด ที่นี่เขาชอบปลูกดอกไม้ไว้ ข้างหน้าร้านมากเลยนะ มีเกือบทุกร้านเลยครับ
快八，随意挑选，任意搭配，欢迎大家。
ไต้หวัน
对，这种是牦牛肉。
เป็นร้านขายเนื้อนะ ไม่รู้เนื้ออะไรบ้าง กำลังชิมกันอยู่ อันนี้คือขนมเปี๊ยะ ไปกินนู้นดีกว่า
这个桶，现切水果、枇杷、全糖九块八，任意挑选。
สงสัยน้องจะหิวนะครับ ไปยืนขออาหาร เอ๊ะ ข้างในน่าจะเป็นพวกใบชานะ เห็นมีชากุหลาบแล้วก็ชาอย่างอื่นด้วยนะ อันนี้จะเป็นมุมห้องน้ำสาธารณะนะครับ หายากเหมือนกันนะ เพราะอยู่ใน ซอกตึกหน่อยนึง น้ำส้มคั้นนะครับ สดแน่นอน
ผีเสื้อใช่ไหม เป็นหม้อหม้อ
แตงโมใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นร้านขายขาหมูเค็มนะครับ เมื่อวานเราก็เจอแล้วที่ร้านอาหารแต่ว่าที่นี่ แขวน ไว้เพียบเลย อันนี้เป็นต้นไม้ตามริมกำแพงนะ ก็ยังอุตส่าห์งอกนะเป็นดอกอีกต่างหาก เขาก็มีคนทำความสะอาดนะครับ แต่ก็ไม่แปลกนะเพราะว่าน้ำที่นี่ไม่ค่อยใสนะแล้วก็ ค่อนข้างมีขยะนะ มีช้อนลอยด้วย อันนี้เรามานั่งรอ กินข้าวเที่ยงกันอยู่นะ แต่ว่า เขามีชาให้เราชิมก่อนนะครับ
妹妹，来呀！
ชิมแล้วเป็นชารสชาติออกคล้ายๆชาอูหลงนะแต่ไม่รู้ชาอะไร
这，这就这这。
อันนี้เป็น ที่ แช่แก้วชานะ ใครจะกินก็มาหยิบจากตรงนี้ไปนะครับ
这样吗？要不然吃呢？
ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า
哎，你把门是够了。
ไอ้แก้วที่กินเสร็จแล้วเนี่ย ได้ล้างก่อนหรือเปล่านะก่อนที่จะมาแช่ไว้ตรงนี้นะ อาจจะไม่ได้ล้างนะครับอาจจะหยิบมาแล้วแช่เลย
你好，不要紧张了，要你坐这里，你坐这里。你买着几十块钱的香给他做东西，几千万的晕，你说你那个冤枉吗？佛祖天的要头要脑壳，哦，你为难不了你啊，做高你个为难，别这说错了。
อันนี้เขา เขาก็อยากจะโปรโมท ร้านของเขานะครับให้กับนักท่องเที่ยวนะ เขาบอกให้เราถ่ายวิดีโอได้เลยนะ เราก็ถ่ายเก็บแล้วนะครับ
那我输不起，输不起。
เดี๋ยวเรา กินมื้อเที่ยงที่นี่เสร็จแล้วเราจะออกเดินทางไปที่แชงกรีล่าเลยนะครับ ไกด์แจ้งว่าคืนนี้เราจะไปนอนที่แชงกรีล่านะ คนนี้เขายัง เขายังโปรโมทร้านไม่เสร็จนะ ฝั่งซ้ายนี่คือยูทูบเบอร์นะครับ ฝั่งขวาคือเจ้าของร้านนะครับ พูดเก่งมาก ฟังออกไหม ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นเหล้าจีนนะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่สีมัน สวยมากนะครับ สีแดงสีเหลือง อันนี้เหมือนที่เราเห็นในหนังจีนนะครับ เหล้ามาเป็นไหๆนะ ร้านอาหารที่นี่ประดับไฟสวยมากเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่อง ผสมเข้าไปในน้ำชาแล้วทำให้ชามี กลิ่นต่างๆนะครับ ที่เห็นก็มี ดอกกุหลาบนะ แล้วก็ดอกมะลิ บรรยากาศที่ตลาดเก่าต้าหลี่นะครับ ตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วนะ เรากินข้าวเสร็จแล้ว กำลังจะเดินกลับไปที่รถบัสของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปที่แชงกรีล่านะ ไปครับ ตอนนี้เรามาถึงแชงกรีล่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยววัดกันก่อนนะ อากาศที่นี่หนาวมากนะ แล้วก็ความสูง สามพัน กว่าเมตรนะครับ ตอนนี้ เพราะงั้น ถ้าเคลื่อนไหวเร็วๆเราก็จะเหนื่อยนะ อันนี้เป็นจุดที่เราจะมาซื้อตั๋วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่วัดลามะซงจ้านหลินนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสขึ้นไปนะ อันนี้ก็จะเป็นรถบัสที่พานักท่องเที่ยวขึ้นมานะครับ เขาไม่ให้เอารถบัส ของทัวร์ขึ้นมานะ วัดลามะซงจ้านหลินนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้จะเป็นทางเดินขึ้นวัดนะครับ บันไดดูไม่สูงนะ แต่ทางไกด์เขาก็แนะนำว่า ถ้าเหนื่อยให้รีบพักนะครับ แถวนี้ประมาณ สามพันสามร้อย เมตรจากน้ำทะเลนะ อากาศเย็นมากนะ ตอนนี้นิ้วเริ่มจะแข็งแล้วนะครับ ที่เห็นเป็นใส่ชุดสวยๆนี่ เป็นนักท่องเที่ยวนะครับของจีนเองนะ เขาก็ มาถึงที่นี่แล้วเขาก็เช่าชุดจัดเต็มเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณลานชั้นบนนะครับ เมื่อกี้เราดูมาจากข้างล่างนะ เราขึ้นมาจุดสูงสุดนะครับ ไกด์บอกว่าเป็นมุมลับ เห็นเมืองแชงกรีล่านะครับ บริเวณลานด้านบนนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายภาพนะครับของ นักถ่ายภาพนะเข้าใจว่าเป็นตากล้องท้องถิ่นที่ ถ่ายภาพรับจ้างให้กับนักท่องเที่ยวนะฮะ เราก็ copycat มุมถ่ายภาพเข้ามานะ เราคงจะกลับแล้วครับเดี๋ยว ออกจากวัด แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวต่อนะ ทางลงนะครับเพื่อนๆ